รีวิวเกมมิ่งโน้ตบุ๊กที่หลายท่านรอคอย Lenovo Legion 5i รุ่นปี 2022 อัปเกรดใหม่ไส้ในเป็น Intel Generation ที่ 12 การ์ดจอวัตต์เต็มประกันเทพในราคาเริ่มต้นที่ 56,990 บาท แพงขึ้นกว่ารุ่นเดิม แต่จะมีอะไรที่เพิ่มขึ้นมามากกว่าราคาอีกบ้าง ตามไปชมกันเลย Lenovo Legion 5i รุ่นปี 2022 ภายนอกอาจจะดูไม่ได้แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้เท่าไหร่ ด้วยดีไซน์ที่ดูเป็นมินิมอล ไม่ได้ดูเป็นเกมมิ่งจ๋าทำให้เหมาะทั้งสายครีเอเตอร์หรือกระทั่งเกมเมอร์ที่ต้องการโน้ตบุ๊กทำงานและเล่นเกมในเครื่องเดียว โดยจุดเด่นของ Legion 5i รุ่นปี 2022 คงหนีไม่พ้นเรื่องของฝาหลังที่เป็นโลหะผสมระหว่างแมกนีเซียมและอลูมิเนียม พร้อมโลโก้ที่เป็นโลหะเงา พอร์ตเชื่อมต่อที่ครบครันและช่องระบายความร้อนจำนวนมาก ซึ่งผมได้มีแนะนำพอร์ตและดีไซน์ในวิดีโอ unbox กันแล้วตามไปชมกันได้ครับ มาดูในส่วนของสเปค Legion 5i รุ่นปี 2022 จะมาพร้อมกับ CPU รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Intel Core i7 12700H แบบ 6 Core P และ 8 Core E ที่ตอบสนองได้ทั้งการทำงานหนักและประหยัดพลังงาน โดยประสิทธิภาพแรงกว่าอดีตตัวท็อปของเครื่อง PC อย่าง i9 11900K เลยทีเดียว พร้อมการทำงานร่วมกับ NVIDIA GeForce RTX 3060 ที่มีค่า TGP สูงถึง 140 วัตต์ทำให้สามารถเล่นเกมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากกว่ารุ่นก่อนที่ TGP อยู่แค่ 130 วัตต์เท่านั้น นอกจากนั้นแรมยังอัปเกรดมาเป็น DDR5 บัส 4800 MHz ที่ติดตั้งมาให้แล้ว 2 แถว ความจุรวม 16 กิก SSD เองก็อัปเกรดมาเป็น PCI Express Gen 4 ความจุ 512 กิก ที่ Lenovo ให้ตัวเต็มมาทำให้สามารถอ่านได้สูงสุดถึง 6,700 เมกะไบต์ต่อวินาที และเขียนถึง 4,800 เมกะไบต์ต่อวินาทีเลยทีเดียว หน้าจอถือเป็นไฮไลท์ของ Lenovo Legion 5 Series ก็ว่าได้ เพราะตั้งแต่รุ่นก่อนแล้วที่ Lenovo เลือกใช้จอคุณภาพสูง ซื้อไปใช้ได้แบบยาวๆ ไม่ต้องเปลี่ยนตอบสนองทั้งเกมเมอร์และผู้ใช้งานทั่วไป ด้วยจอภาพขนาด 15.6 นิ้วแบบ 16:9 Panel แบบ IPS 300 nit Anti-Glare แบบจอด้าน Refresh Rate สูงถึง 165 Hz 100% sRGB รองรับทั้ง Dolby Vision NVIDIA G-Sync เรียกได้ว่าสเปคเนี่ยแน่นมากๆ โดยมี 2 ความละเอียดหน้าจอให้เลือกทั้ง Full HD ที่ราคา 56,990 บาท และ 2K 2560 x 1440 ในราคา 57,990 บาท แพงขึ้นกว่า 1,000 บาท โดยค่าสีที่ผมทดสอบด้วย Spyder 5 Elite ให้ขอบเขตสีอยู่ที่ 93% sRGB 66% NTSC 72% Adobe RGB และ 73% DCI P3 ซึ่งใกล้เคียงสเปคที่ระบุมาจากโรงงานเลยทีเดียวครับ ซอฟต์แวร์หลักที่เป็นศูนย์กลางควบคุมเครื่องหรือ Lenovo Vantage ซึ่งจะมี Lenovo Edge ครอบอยู่ภายในอีกทีหนึ่ง สามารถเช็คสถานะตัวเครื่อง ควบคุมตัวเครื่องรวมถึงปรับแต่งโดยมีตั้งแต่สถานะการโหลดของ CPU RAM การ์ดจอ ความจุของ SSD การปรับแต่งต่างๆที่มีหลากหลายทั้งสเปคเครื่องปรับแต่งไฟ RGB ของคีย์บอร์ด ไปจนถึงเช็คการรับประกันโชว์รูปแบบของการรับประกันวันที่เหลือของการรับประกันกระทั่งสามารถต่อประกันได้ผ่านซอฟต์แวร์นี้เลย อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ Lenovo พัฒนามาตั้งแต่ใน Legion รุ่นก่อนคือเทคโนโลยี Mux Switch นะครับ จนในปีนี้หลายแบรนด์ก็ขยับมาใช้ตาม แต่ Lenovo Legion 5i พัฒนาไปอีกขั้นที่ไม่ได้มีฟังก์ชันแค่เปิดหรือปิดเท่านั้น แต่ยังมีให้เลือกถึง 4 โหมด พร้อมคำโฆษณาว่าไม่ต้องรีสตาร์ทเครื่องเหมือนค่ายอื่น โดยมีให้เลือกทั้ง 1. Hybrid Mode เปิดใช้งานทั้งการ์ดจอ on CPU และการ์ดจอแยก ซึ่งเป็นโหมดพื้นฐานแบบที่ใช้กันในโน้ตบุ๊กทั่วไปที่ไม่มี Mux Switch นั่นเอง 2. Hybrid iGPU Only Mode เน้นใช้การ์ดจอ on board ใน CPU เป็นหลัก เหมาะกับการเน้นใช้งานนอกบ้านต้องการประหยัดพลังงานแบบสูงสุด 3. Hybrid Auto Mode เมื่อต่ออะแดปเตอร์ตัวเครื่องจะสลับไปใช้ Hybrid Mode เมื่อไม่ได้เชื่อมต่อกับอะแดปเตอร์จะสลับไปที่โหมด Hybrid iGPU อันที่ 2 โหมดนี้เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสลับโหมดการจ่ายไฟบ่อยครั้ง 4. DGPU Mode ใช้การ์ดจอแยกเท่านั้นสำหรับการเล่นเกมและใช้งานกราฟิกโดยจะใช้พลังงานของตัวเครื่องเยอะที่สุด แต่ก็ให้ประสิทธิภาพสูงสุดด้วยเช่นกัน โดยประสิทธิภาพเมื่อทดสอบด้วยโปรแกรม 3D Mark ในแต่ละโหมดจะเป็นดังนี้ Hybrid Mode อยู่ที่ 8,039 คะแนน Hybrid iGPU Only Mode อยู่ที่ 8,624 คะแนน Hybrid Auto Mode อยู่ที่ 8,958 คะแนน DGPU อยู่ที่ 9,110 คะแนน ซึ่งในการใช้งานจริง โหมดที่จะให้ประสิทธิภาพสูงสุดก็คือ DGPU ซึ่งยังไงก็ยังจำเป็นต้องรีสตาร์ทเครื่องอยู่ดี แต่แค่ไม่ได้บังคับ เพราะจะมีผลต่อเมื่อเรารีสตาร์ทเครื่องครั้งถัดไปนั่นเอง โดยเมื่อเปิดฟังก์ชันนี้ Windows และโปรแกรมจะไม่เห็นการ์ดจอ on board เลยทำให้ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องของประสิทธิภาพอีกต่อไป การ Overclock ถือเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจ โดยตัวเครื่องสามารถ Overclock การ์ดจอได้ด้วย โดยในซอฟต์แวร์จะอนุญาตให้เราสามารถเพิ่ม clock ของ GPU ได้สูงสุดที่ 150 เมกะเฮิรตซ์และ clock ของ VRAM อยู่ที่ 300 เมกะเฮิรตซ์โดยในซอฟต์แวร์จะโชว์สเปคที่ Overclock และแถบสีส้มเตือน ซึ่งประสิทธิภาพที่ได้ของโปรแกรม 3D Mark นะครับหลังการทดสอบจะอยู่ที่ 9,619 คะแนน ต่างจากไม่ OC นะครับหรือว่าไม่ Overclock อยู่ที่ 9,110 คะแนน เพิ่มขึ้นมาราวๆ 500 คะแนนเลยทีเดียว ส่วนใครที่กังวลว่าจะมีปัญหากับตัวเครื่องหรือเรื่องของความร้อนหรือเปล่า ตรงนี้สามารถสบายใจได้ เพราะตัวเครื่องมีการล็อกค่า Overclock ให้ใช้ได้แค่นี้ ไม่สามารถเพิ่มได้อีก อีกส่วนหนึ่งคือถ้าโหลด CPU ถึง 100% การ์ดจอจะถูก drop เปอร์เซ็นต์การโหลดลงมา เพื่อ balance เรื่องของระบบระบายความร้อนไม่ให้สูงจนเกินไป แต่ถึงตัวเครื่องจะป้องกันไว้แล้วก็ไม่ควร overclock ตลอดเวลาอยู่ดีครับ Legion 5i สามารถเปลี่ยนโหมดการใช้งานได้ด้วยกดฟังก์ชัน Q โดยเมื่อเปลี่ยนโหมดการทำงานแล้ว นอกจากไอคอนที่โชว์ที่หน้าจอแล้ว จะมีไฟแสดงสถานะที่ปุ่มเปิดเครื่อง จะเปลี่ยนสีไปด้วยนะครับ โดยมีทั้งหมด 3 โหมด ไม่ว่าจะเป็น Silent Mode ถัดมาจะเป็น Auto Mode นะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็น Performance Mode จะเน้นเรื่องของการทำงานหนักไปจนถึงการเล่นเกม ซึ่งจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อต่ออะแดปเตอร์เท่านั้นครับ โดยประสิทธิภาพเมื่อทดสอบด้วยโปรแกรม PCMark ในโหมด Hybrid แต่ละโหมดจะอยู่ที่ Silent Mode ได้คะแนนอยู่ที่ 6,592 คะแนน Auto Mode อยู่ที่ 7,073 คะแนน และ Performance Mode อยู่ที่ 7,534 คะแนน แน่นอนว่า Performance Mode จะให้คะแนนสูงสุด แต่ก็ต่างจาก Silent Mode ถึงเกือบพันคะแนนเลยทีเดียว แล้วถ้าทดสอบ Performance แบบ Max Switch ด้วย คะแนนจะเพิ่มมาเป็น 7,615 คะแนน ซึ่งถือว่าเป็นคะแนนที่สูงสุดของตัวเครื่องนี้ครับ สิ่งที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คืออะแดปเตอร์ขนาด 300 วัตต์ที่ใหญ่มาก แม้จะบอกว่า slim แล้วก็ตาม ซึ่งถ้าพกพาไปไหนมาไหนก็คงไม่สะดวก ทำให้ Legion 5i ตัวนี้สามารถชาร์จผ่านพอร์ต USB Type C ได้สูงสุดถึง 135 วัตต์ แต่ด้วยอะแดปเตอร์ของมันที่มีขนาดใหญ่ก็แลกมาด้วยฟังก์ชันการชาร์จไวที่ใช้เวลาเพียง 30 นาทีชาร์จได้ถึง 80% ซึ่งทดสอบแล้วว่าใช้งานได้จริง ส่วนอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เท่าที่ได้ลองเล่นในโหมด Silent กับ Auto ไม่ต่างกันมาก สำหรับการใช้งานทั่วไปได้ราวๆ 4-5 ชั่วโมง แต่ถ้าเล่นเกมรัน CPU 100% ก็ได้แค่ราวๆ 1 ชั่วโมงเท่านั้น ชุดระบายความร้อนโดยรวมยังคงคล้ายกับรุ่นก่อน มีช่องระบายความร้อนด้านข้าง 4 ช่อง และใต้ตัวเครื่อง ท่อ heat pipe ขนาดใหญ่ ให้พื้นที่โลหะเหลวภายในท่อนำความร้อนที่มากกว่า โดยรวม Lenovo จะเรียกชุดระบายความร้อนเหล่านี้ว่า Legion Cool Front 4.0 ซึ่งจากการพิสูจน์ของผมปรากฏว่า Silent Mode อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 74 องศาเซลเซียสในส่วนของ CPU และ 79.5 องศาเซลเซียสในส่วนของการ์ดจอ Auto Mode อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 89 องศาเซลเซียสในส่วนของ CPU และ 84.1 องศาเซลเซียสในส่วนของการ์ดจอ สุดท้าย Performance Mode อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 98 องศาเซลเซียสในส่วนของ CPU และ 91.6 องศาเซลเซียสในส่วนของการ์ดจอ ซึ่งสามารถพิสูจน์ให้เห็นเลยนะครับว่าระบบจัดการอุณหภูมิทำได้ดี ไม่ทะลุ 100 องศาเซลเซียส ต่างจากบางแบรนด์ที่อัปเกรดเป็น 72 แล้ว กลับแลกมาด้วยอุณหภูมิที่สูงกว่า 100 องศาเซลเซียส ส่วนของเสียงพัดลมในโหมด Performance ก็ยังจัดว่าดัง แต่อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ครับ คีย์บอร์ด Lenovo True Strike Anti Ghost 100% นะครับ พิมพ์ได้หลายนิ้วพร้อมกันโดยไม่ค้าง ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือทำงานก็สนุก และสะดวกด้วยปุ่ม Numpad ไฟ RGB 4 โซนที่สามารถ sync ให้กระพริบตามจังหวะเพลงหรือจังหวะในเกมได้ ซึ่ง Lenovo เรียกว่า Lenovo Spectrum ด้วยปุ่ม WASD ไม่ได้มีสัญลักษณ์หรือโลโก้ใดๆ ทำให้เหมาะกับสายทำงานเป็นอย่างดี Touchpad ใหญ่ติดนิ้ว แม้เอาจริงๆจะไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ แต่เมื่อต้องการใช้งานก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกทีเดียว จอภาพรองรับ Dolby Vision และลำโพงเป็น Nahimi 3D Audio จัดเต็มทั้งภาพและเสียงสามารถปรับโทนของภาพได้ตามต้องการ สีสันแม้อาจจะไม่ได้สดใสจัดจ้านเหมือนพวกจอ OLED แต่ก็เพียงพอสำหรับการเล่นเกม ดูหนังฟังเพลง ลำโพงให้ทิศทางเสียงที่ชัดเจนและดังมาก มาถึงในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ด้วยจอภาพแบบ Full HD Refresh Rate 165 Hz ที่ไม่ได้มีความละเอียดสูงมาก ทำให้การเล่นเกมสามารถทำได้อย่างเต็มสเปคของ RTX 3060 ยิ่งเป็น TGP 140 วัตต์ด้วยแล้ว ยิ่งตอบสนองการเล่นเกมได้เป็นอย่างดี อย่างตัว Far Cry 6 นะครับ สามารถปรับสุดเล่นได้ลื่นถึงระดับ 90 เฟรมบวกๆเลยทีเดียว การรับประกันจัดเต็มเช่นเดียวกับรุ่นก่อน แต่อัปเกรดเพื่อเกมเมอร์ด้วยประกันยาว 3 ปีแบบ Legion Ultimate Support ที่นอกจากเป็น On-Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านแล้ว ยังมี call center เฉพาะที่รับสายโดยเกมเมอร์ที่สามารถสอบถามได้ตั้งแต่การตั้งค่าตัวเครื่องไปจนถึงการตั้งค่าในเกม หรือกระทั่ง frame rate drop จะปรับแต่งอย่างไรก็ยังสามารถสอบถามได้ อีกทั้งยังมีประกันอุบัติเหตุ Accidental Damage Protection หรือ ADP อีก 2 ปี แบบครอบคลุมราคาเครื่อง 100% โดยที่ผู้ใช้ไม่ต้องจ่ายเลยสักบาทไม่ว่าจะตกจอแตกหรืออุบัติเหตุต่างๆ ที่ไม่ตั้งใจไปจนถึงการเผลอรุนแรงกับตัวเครื่องแบบเกมเมอร์หัวร้อนก็ยังสามารถเคลมได้ อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นพิเศษสามารถรับ PC Gaming Pass ฟรี 3 เดือน เพื่อผู้ใช้ Lenovo Legion เท่านั้นเล่นเกมได้กว่า 100 เกมแบบฟรีๆ 3 เดือนเต็ม ฟีเจอร์อื่นที่อยากแนะนำแถมอีกสักเล็กน้อยก็คือกล้องเว็บแคมแบบ 1080p นะครับที่ละเอียดมากกว่ารุ่นก่อน พอร์ตใช้งานที่ครบครันแบบเหลือๆ ไม่ว่าจะเป็น Thunderbolt 4 LAN ที่รองรับ Killer LAN Wi-Fi 6E ที่รองรับ Killer Wi-Fi และจอภาพที่สามารถกางได้ถึง 180 องศาแบบไม่เหมือนใคร พลังที่ยิ่งใหญ่ย่อมมากับราคาที่ใหญ่ยิ่งใช่ครับ มันคือ Legion 5i ที่แพงที่สุดตั้งแต่เปิดตัวมาตั้งหลายเจเนอเรชันแล้วทำให้เป็นข้อสังเกตหลักของรุ่นนี้เลย แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันคือเกมมิ่งโน้ตบุ๊คที่ใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบมากที่สุดในระดับราคานี้ ออปชั่นแน่น ฟังก์ชันจัดเต็ม ในส่วนของ service ก็เทพไม่แพ้ตัวเครื่อง พูดไปก็จะหาว่าอวยเพราะของมันดีจริงๆ แต่แน่นอนว่ามันก็คงจะเกินงบของใครหลายท่านทำให้ตัวเก่าเองผมก็ว่ายังน่าสนใจอยู่ หรืออดใจรออีกนิดน่าจะมีรุ่นที่เป็นค่ายแดงบวก RTX 3050 Ti ตามมา แต่ก็น่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้เกมมิ่งโน้ตบุ๊กสมบูรณ์แบบและไม่เกี่ยงงบซื้อไปจบไม่ต้องคิดเยอะ Lenovo Legion 5i คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบแบบไม่ได้โม้ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับ Lenovo Legion 5i ตัวนี้ แพงไปดีไป หรือว่าอยากได้สเปคแบบไหนมาขายเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้เลย สุดท้ายนี้TaUขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า